สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับก็เสนอตอนที่มีชื่อว่านะครับ สร้างโพรงกระรอกนะครับ กลยุทธ์โพรงกระรอกนะครับ วันนี้ก็จับคู่นะครับมาเจอกับ คู่ต่อสู้นะครับ ที่มีชื่อว่าเด็กวัดคฤหบดีนะครับ ผู้ที่มาด้วยเรตติ้งนะครับ 1,628 นะครับ ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ก็ปะทะกับคู่ต่อสู้ท่านนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าเทียม เม็ดซ้ายนะครับคู่ต่อสู้ก็เป็นด้วย เป็นรูปของม้าเทียมมาตรฐานนะครับ จังหวะนี้นะครับ ดันคนทางด้านปีกขวาขึ้นไปคู่ต่อสู้ขยับขุนมาแบบนี้ก็จะมาเก็บไว้ทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ ก็เปิดเบี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับเป็นเบี้ยคู่ขึ้นไปครับ สีขาวขยับขุนนะครับ ก็ดันเบี้ยขึ้นไปอีกหนึ่งตัวครับ เรามาดูกันต่อนะครับว่าคู่ต่อสู้จะเดินยังไงขึ้นขุนครับเราก็ทิ่มเบี้ยริมนะครับ มาดูซิว่าคู่ต่อสู้นะครับจะแก้เป็นไหมอ่ะคู่ต่อสู้แทงเบี้ยแบบนี้แล้วก็ปักใส่เม็ดไปเลยนะครับ ยอมให้คู่ต่อสู้กิน 2-1 นะครับ เราจะสร้างโพรงกระรอกครับคู่ต่อสู้ไม่ยอมนะครับ นิ่งๆไว้นะครับก็กินเม็ดเข้าไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็มอนยันหลักครับแทงเบี้ยเข้าไปค้ำไว้ก่อน นะครับ ตอนนี้ก็มี <coughs> ไอเดียนะครับทำยังไงก็ได้ครับ เอาเม็ดไปลงบ่อนะครับที่ตำแหน่งชอชิง5นะครับ คู่ต่อสู้นะครับก็ เดินเรือมาแบบนี้ก็เดินดันเบี้ย ขอไข่ขึ้นไปครับ ขอไข่6ไปขอไข่5นะครับ คู่ต่อสู้แทงริมครับ แต้มนี้เราก็จะเล่น เบี้ยมหามนเทียนนะครับลอยเบี้ยขึ้นไปครับดันเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ดันเบี้ยขึ้นไป เบี้ยตัวนี้เรียกว่าเบี้ยมหามนเทียนนะครับ เพื่อทำลายเบี้ยตัวในของคู่ต่อสู้นะครับ คู่ต่อสู้จะเอายังไง คู่ต่อสู้กินครับกินแล้วก็หุบเรือมาหนึ่งตาฮะเห็นไหมครับว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถมาผูกเบี้ยตัวนี้ได้นะครับ เราก็ได้กินเบี้ยคืน แล้วก็เป็นต่อเบี้ยนอกในนะครับนอกในชัยยาครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ให้ท่าน เด็กๆและเยาวชนนักหมากรุกมือใหม่ผู้ที่สนใจนะครับการเล่นหน้าเบี้ยนะครับได้ศึกษานะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ไม่กินตอบครับพอจะกินตอบมาเราใช้เรือกินนะครับเบี้ยขอไข่ของสีขาวก็จะเป็นจุดอ่อนให้โจมตีในอนาคตนะครับ จังหวะนี้นะครับ เราก็เก็บขุนเข้าป้อมให้เรียบร้อยก่อน คู่ต่อสู้ดันเบี้ยมานะครับจังหวะนี้เราก็ นำเบี้ยตัวกลางนะครับกลางกระดานกินตัดเข้าไปนะครับ คู่ต่อสู้จะใช้อะไรกินใช้ม้ากินครับใช้ม้ากินเราก็ ดันเม็ดเข้าไปอีกนะครับ ในอนาคตเราก็จะนำเม็ดลงโพรงนะครับโพรงกระรอกนะครับ หรือไม่บางท่านเขาเรียกว่าบ่อนะครับแต่ตอนนี้ยังลงไม่ได้นะครับ ก็ต้องทำต่อไปครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆอย่างหนึ่งนะครับ กลยุทธ์อย่างหนึ่งในการ เล่นนะครับจังหวะนี้ก็ใช้เรือมาประกบคู่ทางด้านปีกขวา เราไม่ต้องกลัวคู่ต่อสู้หงายครับหงายก็แลกกับเบี้ยเราครับไม่มีปัญหา จังหวะนี้คู่ต่อสู้ยกม้ามา จะทำอะไรเอ่ย ทีนี้ก็เป็นคิวของม้าบ้างนะครับขยับขยายม้านะครับ ฉีกออกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับคุมบ่อไว้ก่อนนะครับ จังหวะต่อไปนะครับ เด็กวัดคฤหบดีนะครับคู่ต่อสู้จะทำยังไงเอาม้ามาคุมบ่อจริงๆเราก็ดันเม็ดขึ้นไปได้นะครับแต่ว่าโคนคู่ต่อสู้ก็ดันขึ้นมาครับ ยังเป็นตำแหน่งที่ไม่ดีนะครับ เราก็ยังไม่สมควรที่จะลงบ่อนะครับ หาจังหวะดีๆก่อนนะครับคู่ต่อสู้ทำท่าเหมือนจะซ้อนเรือ จังหวะนี้ก็ระเบิดเบี้ยขึ้นไปเลยนะครับ ยอมเสียนอกในนะครับ ถ้าอย่างนั้นไม่ได้บุกกันครับก็นำเบี้ยกินขึ้นไป คู่ต่อสู้หงายครับ ในอนาคตคู่ต่อสู้จะซ้อนเรือในตำแหน่งไหนนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจจังหวะนี้ถ้าดันเบี้ยใส่โคน ไม่ดีครับ ยังไม่ดีเขากิน 2-1 นะครับ เบี้ยคู่ตัวนี้เราสวยงามนะครับก็ ดันโคนขึ้นไปผูกก่อนครับนะครับตอนนี้ก็ยังสวยงามตามท้องเรื่องอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ใช้เรือมาช่วย support จะกินหรือกินก็กินกันครับแลกกันไป เบี้ยหงายตัวริมแลกกับเบี้ยคว่ำจังหวะนี้เราไหลเม็ดลงบ่อได้แล้วครับจะเห็นได้ว่าโคนไม่สามารถไหลขึ้นมาข้างบนได้นะครับ ต้องลงข้างล่างอย่างเดียวนะครับหรือไม่ก็แลกกับ เบี้ยนะครับ คู่ต่อสู้ก็เลือกที่จะถอยนะครับ เลือกที่จะถอย เราก็ยกม้าขึ้นไปจับโคนอีก ยกม้าขึ้นไปจับโคนนะครับ ทำให้โคนของสีขาวนะครับมีปัญหานะครับยกม้ากลับไปผูกตำแหน่งนี้เราแทงเบี้ยใส่โคน ไม่ดีครับโคนก็ดันขึ้นมา ตัดปัญหาครับโคนตัวเก่งครับแล้วก็เอาม้ากินโคนม้ากินขึ้นมาดันเบี้ยไล่ม้าม้าหนีก็ดันเบี้ยหงายไล่ม้าอีกหนึ่งทีครับก็เป็น <coughs> ช็อตต่อเนื่องครับช็อตต่อเนื่องก็ดันเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับเบี้ยคู่ได้ใช้งานนะครับ กิน กินม้ากินดันเบี้ยม้าหนี กินครับ นะครับ เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เราก็จะได้เบี้ยหงายครับกำเนิดกุมารครับ ทำให้ม้าของคู่ต่อสู้เดินค่อนข้างที่จะยากนะครับ เรามาดูกันต่อว่าม้าจะถอยไปทางไหนครับ ถ้าถอยไม่ดีก็โดนเสียบปลั๊กนะครับเลือกที่จะถอยหลังกลับไปทางด้านปีกซ้ายเราก็หงายเบี้ยไล่ม้าครับทำให้ม้าของสีขาวมีปัญหาอีกแล้วนะครับ คู่ต่อสู้ต้องเดินตามเกมของเรานะครับ คู่ต่อสู้ยกม้าหนี เราก็ดันเบี้ยขึ้นไปปลูกเบี้ยทำให้เรือของสีขาว หมดประสิทธิภาพนะครับดันเบี้ยขึ้นไปนะครับ เบี้ย ริมของสีขาวก็ ในอนาคตก็ยังเป็นจุดอ่อนอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ยกม้าขึ้นมา2ตัวนะครับ ม้าขึ้นมา2ตัว จังหวะนี้เรา ดันโคนขึ้นไปก็ดีนะครับ ดันโคนขึ้นไป เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะครับ ต่อสู้ยกม้ามาทำอะไรได้ไหม ดันโคนขึ้นไปครับนะครับน่าจะดีที่สุดนะครับในตำแหน่งนี้ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินครับนะครับมาก็มาของคู่ต่อสู้ค่อนข้างที่จะขยับขยายได้ลำบากนะครับ ก็ตัดสินใจแลกกับโคนไปเลยนะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้จะทำยังไงนะครับ เอาเรือออกมาใช้งานนะครับที่คลอง งองูนะครับ ต่อเลยไหม ยกเรือขึ้นไปกันก่อนครับ เราจะไปลุมกินเบี้ยฟรีนะครับ ยกเรือขึ้นไปแล้วนำเรือตัวขวามา จับกินเบี้ยนะครับ เบี้ยไม่สามารถหนีได้นะครับ เดินขึ้นเราก็กิน เรือกินเดินกลับไปเราก็ใช้โคนกินนะครับ ยกเรือมาจับม้าในตำแหน่งนี้ มีแต้มอะไรหรือเปล่า ลอยโคนหรือ โอเคครับไม่มีปัญหา นำเรือไปจับกินฟรีก่อนครับ คู่ต่อสู้ลอยโคนครับถ้าเม็ดกินครับม้าเราจะขาดนะครับ จังหวะนี้เราก็นิ่งไว้ก่อนครับ ช้าๆได้พาเริ่มงามนะครับก็ นำเรือเข้าไปจับกิน นำขุนไปจับกินเรือนะครับไม่ใช่เรือจับกินขุนนะครับ พูดกลับไปกลับมานะครับ คู่ต่อสู้อ้าวผูกเบี้ย แล้วโคนน่ะ ตอนนี้ม้าเราไม่ขาดแล้วนะครับ ก็ใช้เม็ดกินโคนเรียบๆไปนะครับ คู่ต่อสู้น่าจะลืมแล้วนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ การอ่านข้ามช็อตนะครับคู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับ ก็ดีหรือทาง TikTok ก็ดีนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับอย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ แล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้า EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณ นะครับ ทุกท่านไว้ล่วงหน้าสวัสดีครับ